สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมื้อนี้มาพ้อกับน้อยอีสานในอเมริกาจ้ามื้อนี้ยำทูน่าจ้ายำปลาทูน่าใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดจ้าแล้วก็ใส่บักพริกเนาะจ้ะเนาะ ยำปลาทูน่าจ้าใส่บักพริกสดมาพร้อมกินกับข้าวเหนียวจ้าข้าวเหนียวร้อนๆเลยจ้า น้อยนึ่งแล้วน้อยก็เอาใส่ถุงจ้าน้อยบ่มีกล่องข้าวเด้อจ้าเด้อ น้อยก็นึ่งแล้วน้อยก็เอาใส่ถุงจ้า ข้าวเหนียวร้อนๆเด้อจ้าเด้อข้าวเหนียวร้อนๆร้อนแฮง ควันออกไวๆเลยจ้า เป็นจั่งใดเนาะจ้าเนาะมากินข้าวเที่ยงกันเด้อจ้าเด้อทางเมืองไทยทางต่างประเทศจ้ามื้อนี้น้อยคิดออกว่ายำทูน่าสามีบอกว่ายำทูน่าแต่สามีกินแบบว่าของฝรั่งอะจ้าที่ใส่พวกเมโยอันนี้น้อยกินแบบไทยจ้าน้อยก็เลยใส่บักพริกใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดใส่ผักชีบ้านเฮานี่ล่ะจ้ามาเด้อจ้าเด้อแซ่บๆกันจ้า แซ่บ ฮ้อน เป็นกับบักแตงจ้ะบักแตง หอม ผักสลัดเจ้าเก่าจ้า <laughs> แซ่บแฮง หมกแก้เด็ด ส่วนมากน้อยซื้อมาใส่ซุปจ้ะ ก็ อยากเห็นเพิ่นกิน น้อยเลยซื้อมาลอง แซ่บเลย แซ่บ อือหือ ผักสลัดมาเป็นถุงจ้ะ เรียบน้ำ ว่าลูกอีสานลูกอีสานต้องปั้นข้าวเหนียว จ้า จ้า เล่นอยู่ผู้เดียวถามแม่ อ้ายไปโรงเรียนจ้ะ คำใหญ่ๆเลยจ้ะเด้อเบิ่ง บักพริกสดจ้ะ สีแดง อันนี้มันแหละ จ้าฮะ บักพริกสด <coughs> น้อยใส่จังบักพริกสด บักพริกแห้งจ้ะ ตะไคร้ Peekaboo. Peekaboo. <laughs> ลูกสาวมาหยอก Peekaboo. Peekaboo. I see you. I see you. มาแล้ว ผักสลัดไปอ่ะ ผักสลัด หอมอ่ะ <laughs> ข่าตะไคร้กับใบบักกูดเนี่ย สิบ่ปานใดเด้อจ้ะเด้อแต่ถ้าใส่ตะไคร้กับใบบักกูดสิหอมแฮงหอม แซ่บ ใบบักกูดแช่แข็งจ้าตะไคร้ก็แช่แข็งจ้า <laughs> น้อยมีตะไคร้ น้อยเอาใส่กระถางประมาณสี่กระถางเลยจ้ะแล้วน้อยก็ตัดแล้วก็แช่แข็งไว้จ้ะ
Mama.
อ๋อเฮ็ดวิดีโออยู่จ้ะอัน ที่บ้านปลูกตะไคร้ เดี๋ยวปีนี้สิเฮ็ดอีกอยู่จ้ะ อืม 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 เผ็ด <coughs> ยำถึกตอนบักพริก
We.
อืม อืม คลิปนี้พอไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะน้อยขอขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมช่องน้อยอีสานในอเมริกาจ้าน้อยขอเป็นกำลังใจทุกผู้ทุกคนทั้งผู้ที่อยู่เมืองไทยทั้งผู้ที่อยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงจ้าเฮ็ดหยังก็ขอให้ประสบความสำเร็จเฮงๆปังๆปังทุกคนเนาะจ้ะเนาะพ้อกันคลิปใหม่จ้าบ๊ายบายจ้า